สวัสดีค่ะ วันนี้อูเอาเมนูคุกกี้อกไก่มาฝากค่ะ โปรตีนเน้นๆจ้า ไม่ใส่แป้งนะ สูตรนี้อูใช้ไข่ไก่สองฟอง ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เติมน้ำมะนาวหรือน้ำส้มเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา เสร็จแล้วนำไปปั่นให้เข้ากันนะคะ เติมอกไก่ต้ม สองร้อย กรัมค่ะ นำไปปั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ จนอกไก่เป็นเนื้อละเอียดเนียนและข้นเหนียว ถ้าเหลวเกินไปให้เติมอกไก่เพิ่ม และถ้าหากว่าข้นเกินไปให้เติมไข่เพิ่มนะคะ นำอกไก่ที่ปั่นเสร็จแล้วมาเกลี่ยบนตะแกรงหรือถาดของเตาอบนะคะ แนะนำให้เกลี่ยบางนิดนึง แล้วก็ตะแกรงหรือถาดของเตาอบ อูแนะนำให้ใช้กระดาษสำหรับทำเค้กหรือว่าฟลอยด์มารองก่อนทำนะคะ จะได้ไม่ติดตะแกรงนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ นำไปเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะ อูใช้ความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ระหว่างที่รอให้คุกกี้สุก เรามาทำคุกกี้อกไก่สูตรเนยถั่วกันค่ะ สูตรนี้อูใช้เนยถั่วประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อกไก่ที่ใช้ก็แบ่งมาจากครั้งแรกที่ปั่นประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ สำหรับสูตรเนยถั่วนะคะ จะใช้เนยถั่วมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ คุกกี้เสร็จแล้ว หน้าตาน่ารับประทานใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลย